ลูกโซ่นิโคลัส มิคเกลสันครับเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วพร้อมกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อเข้าแคมป์เตรียมทีมปรีซีซั่นลุยศึกเดนิสซุปเปอร์ลีกฤดูกาลใหม่ ถอยแล้วครับฮองอัญญาลายส่งหนังสือเสนอทางออกต่อ VPF ครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูคลิปนี้กันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย JM Property ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยเรื่องที่อยู่อาศัยต้อง JM Property สุกโดพร้อมอยู่กับ JM Property วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายแถมได้เงินไปปิดหนี้หรือว่านำเงินทุนไปต่อยอดธุรกิจก็ยังได้นะครับรวมหนี้ผ่อนที่เดียวเพียงมีสลิปใบเดียวก็เป็นเจ้าของคอนโดได้แล้วนะครับท่านใดที่สนใจครับแอดไลน์ปรึกษาข้อมูลได้เลยนะครับที่ Line @JM Property มีทีมงานมืออาชีพขอให้บริการอยู่ครับเราไปเริ่มกันที่ความคืบหน้าของทางด้านสโมสรฮอนยาไลนะครับในศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามนะจากประเด็นที่ เราก็ตามๆกันมาสักอาทิตย์กว่าๆเนาะเรื่องของผู้สนับสนุนหลักของทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนของทางด้านสโมสรฮอนยาไลนะครับอย่างคาราบาวนะก็ล่าสุดนะครับต้องบอกว่าฮอนยาไลนี่ถอยแล้วนะครับส่งหนังสืออย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับถึงฝ่ายจัดอย่าง VPF โดยที่มีการขอปรับเปลี่ยนนะฮะแก้ไขแผนการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่อแบรนด์ผู้สนับสนุนรายใหม่ของพวกเขาอย่างคาราบาวนะครับโดยเขาจะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะฮะทางด้านฮอนยาไลนะครับเขาได้เสนอโดยมีรายละเอียดดังนี้นะฮะอย่างแรกเลยบนชุดแข่งขันและชุดฝึกซ้อมของทีมฮอนยาไลจะพิมพ์โลโก้คาราบาวเท่านั้นไม่มีเครื่องดื่มชูกำลังทั้งเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเวียดนามในหมวดหมู่ของการแข่งขันจะพิมพ์แค่โลโก้คาราบาวเท่านั้นไม่มีเครื่องดื่มชูกำลังเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเวียดนามแล้วก็เนื้อหาบนจอ LED ที่อยู่รอบสนามบนบอร์ดในสนามเปรกูสเตเดียมเนี่ยจะใช้รูปแบบโลโก้วิ่งและกระป๋องคาราบาว ไม่มีเครื่องดื่มชูกำลังเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเวียดนาม 2-3 หัวข้อเนี่ยก็คือจะใช้แค่เหมือนเป็นโลโก้เท่านั้นเองนะครับก็จะไม่มีคำว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะ ทั้งเป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาเวียดนามนะครับ ก็จะใช้แค่โลโก้อย่างเดียวนะครับอ่ะแล้วก็กิจกรรมเสริมที่สนามเปรกูสเตเดียมการแสดงสินค้าที่บูธห้องแถลงข่าวจะวางเฉพาะสินค้าของผู้สนับสนุนหลักของทัวร์นาเมนต์บนโต๊ะเท่านั้นฮอนยาไลจะจัดห้องส่วนตัวไว้อีกพื้นที่หนึ่งเพื่อรับแขกที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของคาราบาวได้กิจกรรมทดลองผลิตภัณฑ์ที่สนามเปรกูสเตเดียมและสถานที่อื่นๆ คาราบาวสามารถแสดง สินค้านอกสนามเปรกูได้ กิจกรรมนอกสถานที่ฮอนยาไลร่วมกับคาราบาวจะจัดแสดงนอกสถานที่คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลวีลีกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมร่วมกันได้ครับก็จะประมาณนี้นะเขาเรียกว่าถอยไหม ถ้าเกิดบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นการถอย1ก้าวนะครับของทางด้านฮองยาไลเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาซึ่งผมก็ไปส่องความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับหลายๆคนก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมนะครับบางคนก็ถึงกับให้คะแนนเลยนะครับว่าคาราบาวได้10นะครับไนท์วูฟแพ้คะแนนนะครับโอ้ บางคนนี่ก็ถึงกับคารวะเลยนะครับว่าแบบโหเป็นวิธีการโฆษณาที่แข็งแกร่งมากให้กับแบรนด์นะเรียกว่าเป็น Marketing Master เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทางด้านฝ่ายจัด VPF เนี่ยเขาจะเอาด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับแผนการ โฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ทางฮองยาไลเนี่ยเสนอมาแต่ถ้าเกิดว่า VPF ยังไม่เอาด้วยนะครับมันก็อาจจะเหมือนเป็นการบีบบังคับกันไปไกลๆเหมือนกันนะที่จะทำให้ฮอนยาไลนี่ตกที่นั่งลำบากไปดูทางนิโคลัสมิเกลสันครับนี่ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับพร้อมกับสโมสร โอบิโอเดนเซ่นะครับที่พวกเขาเดินทางมาเข้าแคมป์ pre-season ที่บ้านเรานะฮะก็เป็นการเตรียมทีมนะครับเพื่อลุยศึกเดนิสซูเปอร์ลีกนะครับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะโอบีโอเดนเซ่นะครับฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับ 8 แล้วก็ทางด้านนิโคลัสมิเกลสันเนี่ยก็ลงเป็นตัวหลักนะในช่วงแรกๆ แล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับก็ทำให้พักหลังนี่ก็หลุดไปในการเดินทางมา pre-season ที่ประเทศไทยนะครับถ้าตามโปรแกรมเนี่ยเขาจะมีอุ่นเครื่อง 3 เกมวันที่ 3 นะครับจะเจอกับทางด้านซาบา FC นะครับจากมาเลเซียนะที่สนาม BG Training Center นะครับแล้วก็วันที่ 7 เนี่ยจะเจอนครปฐมยูไนเต็ดที่ BG Training Center เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนนัดที่ 3 นะครับโอบิโอเรนเซ่ก็จะเจอกับทางด้านตรังกานู FC จากมาเลเซียนะครับวันที่ 12 กุมภานะครับซึ่งตรังกานูนี่ก็เป็นสโมสรที่เจ้ากอล์ฟบริษัทไกรสอนเพิ่งจะย้ายไปร่วมทีมในฤดูกาลนี้นะครับก็เตะที่ BG Stadium นะฮะนัดนี้ก็ลุ้นเนาะว่าจะเปิดให้เข้าชมหรือเปล่าว่า 2 นัดนี้น่าจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมแล้ว2นัดแรกนะครับเพราะว่าเตะที่ BG Training Center นอกจากที่เขาจะมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็ยังมีเป็นกิจกรรมฟุตบอลคลินิกนะครับที่เขาใช้ชื่อว่า OB Odense Football School Thailand 2023 ด้วยนะครับโดยที่เขาจะเปิดรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 8 ถึง 12 ปีเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับที่สนาม BG Training Center วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับที่สนามซ้อม BG นะครับซึ่งเขาก็รับเพียงแค่100 คนเท่านั้นเองนะครับโดยที่ จะได้พบกับทางด้านโค้ชของโอเดนเซ่นะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยก็นำโดยทางด้านนิโคลัส มิเกลสันนะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยนะแล้วก็เอมานูเอล แซบบี้นะครับปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วก็โจเอลคิง ฟูลแบ็กทีมชาติออสเตรเลียชุดฟุตบอลโลก 2022 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ